เจอกันอีกแล้วนะครับกับทางร้านของเรานะครับ ขายเฉพาะกางเกงยีนลีวายรุ่น 501 มือ 2 รุ่นเดียวเท่านั้น มาดูกางเกงยีนลีวายรุ่น 501 มือ 2 ตัวนี้ขนาดตามป้าย W 32 L 34 นะฮะ ขนาดวัดจริง เอว 33 ยาวทั้งตัว 43 ปลายขา 8 made in ตุรกีราคา 1,250 บาท ลูกค้าท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้ขอดูรูปภาพเพิ่มเติมแจ้งแอดมินรหัส 246 นะครับ รหัส 246 ได้ที่เบอร์โทร 0961519525 ทางร้านเราจะมีแอดมินคอยตอบบริการลูกค้า 2 ท่านนะครับ มีชายกับหญิงนะครับ ไม่ต้องเกรงใจนะครับ ยินดีให้บริการครับผมกางเกงตัวนี้เป็นสีบลูกลางๆ ออกเซอร์ๆนะฮะสุภาพท่านไหนนะฮะสนใจกางเกงตัวนี้ ทรงแบบสไตล์เซอร์ๆอย่างนี้นะครับ ติดต่อมาขอดูรูปภาพ ขอดูรายละเอียดเพิ่มเติมกับทางแอดมินผมได้เลยนะฮะที่เบอร์โทรที่แจ้งไปนะฮะ 0961519525 นะฮะทางร้านเรานะครับขายเฉพาะกางเกงยีนลีวายรุ่น 501 มือ 2 รุ่นเดียวเท่านั้นและที่สำคัญนะครับลูกค้าทางร้านของเราเนี่ยขายเฉพาะกางเกงยีนที่แบบคัดเกรดคัดสภาพมาแล้วเท่านั้นนะฮะคือจะเรียกว่าเป็นหัวกระสอบก็ได้นะฮะกางเกงที่ร้านเรารับมาขายนี่เป็นกางเกงที่คัดเกรดมานะฮะเป็นหัวกระสอบคือทางต่างประเทศเนี่ยเวลาที่เขาไปรับซื้อของเก่าตามบ้านเรือนคนเนี่ยนะฮะที่พวกเราได้กางเกงมาเป็นมือสองจากต่างประเทศมาอย่างนี้นะฮะคือเขาจะเข้าไปรับซื้อของเก่าทุกอย่างในบ้านหลังนั้นที่ไม่ใช้แล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นแจกันเก่าเสื้อผ้าเก่าตู้เก่าโต๊ะเก่าเตียงเก่าเขารับซื้อมาหมดเลย แล้วเขาก็จะมาคัดแยกขายตามสภาพนั่นเองนะครับอย่างสมมุติว่ากางเกงอย่างนี้เขาก็รับซื้อออกมาที่บ้านหลังนั้นทั้งหมดเขาก็จะเอามารวมกันแล้วเขาก็จะคัดตัวใหม่ออกมา ที่เหลือจากตัวใหม่ก็จะเป็นกางเกงรวมอีกกองหนึ่งนะฮะที่ร้านผมรับมาขายนี่เป็นกางเกงที่ใหม่นะฮะคือกางเกงที่เขาคัดหัวกระสอบมาแล้วทางร้านผมก็จะมาคัดตามสภาพอีกทีนึงครับก็จะประมาณนี้นะครับเรื่องราวของกางเกงยีนลีวายรุ่น 501 ที่ร้านผมขายนะก็จะประมาณนี้นะเรื่องราวที่มาที่ไปก็จะเป็นประมาณนี้ ย้ำอีกทีนะฮะกางเกงยีนลีวายรุ่น 501 มือ 2 ตัวนี้นะฮะสีบลูกลางๆนะออกเซอร์ๆนะฮะ W 32 L 34 ขนาดวัดจริงเอว 33 นิ้วยาวทั้งตัว 43 นิ้ว ปลายขา 8 นิ้ว made in ตุรกีราคา 1,250 บาท รหัส 246 นะฮะ ลูกค้าท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้ขอดูรหัส 246กับทางแอดมินเราได้เลยนะฮะจะเป็นงานกระดุมนะฮะลีวาย 501 นี้หลักๆเลยนะครับ งานกระดุมโอ้โหตะเข็บขึ้นสวยทั้งตัวเลยตัวนี้ สวยมากนะฮะ งานเซอร์โอ้โหอะไรจะสวยขนาดนี้ตะเข็บเนี่ยเพิ่งเห็นนะเนี่ย ข้างนี้มีไหมข้างนี้ก็เช่นกันฮะโอ้โหตะเข็บขึ้นเป็นรางรถไฟเลยครับลูกค้ากางเกงตัวนี้ ตะเข็บขึ้นเป็นรางรถไฟทั้งสองข้างเลยอ่ะผมก็เพิ่งเห็นนะสวยคลาสสิกเซอร์เนี่ย สวยจัดเลยฮะ สวยจับใจเลยฮะ อย่าลืมนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้ ติดต่อ 096191 151 9525 อีกทีครับ 096 151 9525 มาดูงานปลายขากันนะฮะ ปลายขาฟอกเดิมๆมาแบบเดิมๆนะฮะ เย็บแบบลูกโซ่นะฮะ ตัวนี้จะเป็นงานปลายขาเย็บแบบลูกโซ่ครับลูกค้า สวยๆเข้มๆครับ สวยๆกลางๆครับ ตัวนี้สวยแบบเซอร์ๆกลางๆนะฮะ ลูกค้าท่านไหนนะครับ สนใจกางเกงตัวนี้ผมทวนรายละเอียด ขนาดวัดจริงให้อีกทีนะฮะ เอววัดจริง 33 นิ้ว ยาวทั้งตัว 43 นิ้ว ปลายขา 8 นิ้ว made in ตุรกีราคา 1,250 บาท ตรงไซส์ท่านไหน ลูกค้าท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้ ขอดูรหัส 246 ได้ที่เบอร์โทร 096 151 9525 กับทางแอดมินผมได้เลยขอบคุณครับ